ดีค่ะ ชื่อ Nitipron Petchana ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออู๊ด เชื่อพระเจ้ามา 14 ปีแล้วค่ะ มาจากคริสตจักรคริสเตียนสัมพันธ์ภูเก็ตค่ะ สำหรับนิมิตและพันธกิจที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ให้ในศักยภาพที่ตัวเองพันธกิจ ในศักยภาพที่พระเจ้าใส่ไว้ให้นั่นคือการแสดงงานภาพเขียน โดยโครงงานที่ใช้ชื่อว่า Glory หรือพระสิริ เป็นการทรงสร้างของพระเจ้า เป็นการแสดงผลงานถึงการที่เราจะเข้าถึงผู้คนที่ยังไม่รู้จัก โดยการใช้ภาพเขียนเป็นสื่อกลางในการที่เราจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ของการทรงสร้างของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่พระเจ้าสร้างให้กับโลกนี้ทั้งธรรมชาติ ความสวยงาม ดอกไม้ ใบไม้ หรือแม้กระทั่งภูเขาทะเล หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง สิ่งนี้พระเจ้าสร้างและพระเจ้าก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น สำหรับลักษณะธุรกิจที่ คิดไว้ นั่นคือการทำเป็นแกลเลอรี่ เปิดร้านเป็นร้านแกลเลอรี่แสดงผลงานภาพเขียนการทรงสร้างของพระเจ้า ซึ่งจะไม่เป็นเพียงแค่ชุดที่1 ซึ่งมี 12 ภาพ จะเป็นแกลเลอรี่เป็นพระสิริ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ นั่นคือการแสดงชิ้นงานออกไปสู่ผู้คนแต่ละชุดแต่ละชุด สำหรับในลักษณะภายในร้านที่จะเปิดก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบของร้านแกลเลอรี่ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีหนังสือวรรณกรรมคริสเตียน ให้ผู้คนทั่วๆไปสามารถเข้ามานั่งอ่าน เข้ามานั่งสามารถเราจะพูดคุยกันสร้างความสัมพันธ์ให้กับผู้คนทั่วๆไปได้ ไม่ได้เน้นเฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นแค่คริสเตียนหรือไม่อย่างไร แต่จะเน้นสำหรับผู้คนทั่วไปที่เขาหมดความหวัง เขาต้องการกำลังใจ เขาต้องการที่พึ่งอย่างแท้จริง และเราสามารถจะประกาศความจริงของพระเจ้าให้กับเขาได้รับรู้ได้ ผ่านโครงงาน ผ่านร้านร้านนี้ ผ่านธุรกิจชิ้นงานนี้ค่ะ ก็ สำหรับเป้าหมายของรายได้ อยากจะนำไปสู่ผู้คนที่เขายังไม่มีความหวัง หมดโอกาสในชีวิต โดยเฉพาะเด็กๆที่ด้อยโอกาส คนพิการ รวมถึงคนที่อ่านเขียนหนังสือไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคนที่สังคมยังไม่ให้โอกาสเขา หรือยังเข้าไม่ถึงตัวเขา สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้เข้าใกล้เขาโดยการ มีสิ่งที่ดีของพระเจ้าไปหยิบยื่นให้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก เป็นสิ่งที่พระเจ้าสอนใส่ไว้ให้กับเรา เราสามารถจะเอาเผยแพร่และแบ่งปันให้กับผู้คนได้ค่ะ เมื่อเรามีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน และ สำหรับสิ่งนี้นิมิตพันธกิจอันนี้พระเจ้าใส่ไว้ให้อุ๊ดเคยอธิษฐานขอกับพระเจ้า และสิ่งนี้เมื่อรายการ ได้เปิดโอกาสทำ challenge ชิ้นนี้ขึ้นมาเป็นอะไรที่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระรู้สึกพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแต่สิ่งที่ได้หรือไม่ได้อันนี้รู้ถือว่าเป็นโบนัสของพระเจ้าแต่สำหรับสิ่งที่อุ๊ดตั้งใจนั่นคืออยากที่ จะทำผลงานชิ้นนี้ และไม่มีทุนไม่มีงบประมาณแต่เมื่อรายการนี้ได้เปิดโอกาสให้ ก็ ขอบคุณสำหรับนิมิตสำหรับพันธกิจและสิ่งที่อุ๊ดกำลังจะเริ่มขอให้เป็นโอกาสที่เริ่มเพื่อที่จะ สามารถที่จะรับพระพรแล้วก็แบ่งปันออกไป ได้ค่ะเพราะสิ่งที่รายการนี้ให้ challenge concept ที่นี่ก็คือว่า เปิดโอกาส เพื่อที่จะให้โอกาสออกไปสิ่งนี้มาตรงกับสิ่งที่อธิษฐานและขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านและพี่น้องครอบครัวของคริสเตียนทุกๆท่านที่เปิดโอกาสให้เพื่อได้ใช้โอกาสนี้และเพื่อให้โอกาสนี้ออกไปอีกค่ะรับพรเพื่อเป็นพร ขอบคุณค่ะ